นำการเกษตรที่ชื่นชอบ ผม นาย Siripong ศศิสุริยาภูมิ รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสามสามหนึ่ง คณะสัตวแพทยศาสตร์ ผู้นำการเกษตรที่ผมชื่นชอบก็คือ นายสมศักดิ์ เครือวัลย์ ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตร เศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประวัติความเป็นมา นายสมศักดิ์ เครือวัลย์ หรือผู้ใหญ่บ้าน สมศักดิ์ เดิมทำการเกษตรแบบปลูกพืชเชิงเดี่ยว ที่พึ่งพาสารเคมีเป็นหลัก และได้กู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส ที่เรารู้จัก เพื่อมาลงทุนแต่ประสบกับภาวะขาดทุนจากสภาพพื้นที่เกษตรกรรมที่ไม่เหมาะสม และมีปัญหาโรคพืชจากการผลิตแบบเดิมๆและต้นทุนสูง ทำให้ไม่สามารถใช้หนี้ที่กู้ยืมมาได้ จึงพลิกผันตนเองมาทำการเกษตรโดยไม่พึ่งสารเคมี โดยใช้ความรู้ที่ได้จากการไปศึกษาดูงานในโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ การทำเกษตรอินทรีย์ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาฟาร์มตัวอย่างเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ ต่อมาเมื่อได้รับเลือกเป็นหมออิน ขอโทษครับ หมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดิน จึงได้มีโอกาสเดินทางไปอบรมสัมมนาในพื้นที่ต่างๆ หลายแห่ง โดยใช้เวลาศึกษาเรียนรู้และตัดสินใจนาน สองถึงสาม ปี เพื่อเปลี่ยนมาทำการเกษตรอินทรีย์ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยไม่พึ่งพาสารเคมีทุกชนิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และทำให้รู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงถ้าลงมือทำจริงๆแล้วสามารถทำให้รวยได้ ไม่ใช่รวยเงินทองแต่รวยปัจจัยสี่ที่อยู่ในสวนของบ้านเรา อันนี้เป็นคำกล่าวของนายสมศักดิ์ นายสมศักดิ์ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินดำเนินชีวิต และเป็นแบบอย่างให้คนในชุมชน จนได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน พร้อมทั้งตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลสองสลึง โดยใช้พื้นที่ทำการเกษตรของตนเองเป็นสถานที่ถ่ายทอดความรู้ และสร้างเครือข่ายและจัดการด้านการผลิตและการตลาดในชุมชน ปัจจุบันมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนร่วมสนับสนุนในการสร้างองค์ความรู้และถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรทั่วไป นายสมศักดิ์เป็นผู้ที่รับการยอมรับจากชุมชนและสังคมภายนอก โดยเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคง ครอบครัวอบอุ่น มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น รักษาสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์ดิน น้ำ และป่า ให้เอื้อต่อการดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน โดยยึดหลักที่ว่า เมื่อเราเอาตัวรอดได้แล้ว เราต้องช่วยแบ่งปันผู้อื่น การเรียนรู้เรื่องแนวพระราชดำริของในหลวง เรียนอย่างไรก็ไม่จบ เพราะศาสตร์การเรียนรู้ของพระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงตามพื้นที่ลงมือทำ หลักเศรษหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มี ความมีเหตุผล รู้เท่าทันปัจจัยภายนอกและภายใน สามารถนำมาแก้ไขและพัฒนาโดยการจัดแผนพัฒนาให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายในการทำงาน บนพื้นฐานของตนเอง เคารพกติกา ระเบียบวินัยข้อกฎหมาย ความพอประมาณ ไม่เกินความสามารถ ไม่มากหรือน้อยเกินไป พอดี ตามศักยภาพของตน ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ช่วยเหลือสังคม เดินทางสายกลาง การมีภูมิคุ้มกันที่ดี การเตรียมเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้น การดูแลคุณภาพชีวิต การเงิน การประกอบอาชีพ และสิ่งแวดล้อม ความรู้ รู้เขารู้เรา รู้ความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงของโลก ประเทศ ชุมชน และตัวเราเอง และเตรียมความพร้อมในการรับกับสถานการณ์ต่างๆทั้งระยะสั้นและระยะยาว พัฒนาให้ควบคู่เท่าทันเหตุการณ์ในปัจจุบัน ความมีคุณธรรมตามหลักศาสนา ใช้ขันติในการปฏิบัติงานและทำงานโดยยึดหลักศาสนาในการดำเนินดำรงชีวิต การพึ่งพาตนเองทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ทางแห่งความสำเร็จ โดยใช้อธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา พรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ในการอยู่ร่วมกันในสังคม ใช้สังฆสังคหวัตถุสี่ คือทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตา และการพึ่งพาตนเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร และผลงานที่สร้างคุณประโยชน์ ใช้หลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวิชาหลักในการถ่ายทอดความรู้ ให้กับเกษตรกรเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน เช่น โครงการพักชำระหนี้ อบรมสมาชิกกองทุนฟื้นฟู โครงการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เป็นแกนนำนะครับ แล้วก็ในการให้ความรู้โดยเป็นวิทยากรให้กับงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน แล้วก็ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวบรวมและกระจายผลผลิตของชุมชนนอกออกนอกเขตจังหวัด เพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วยการแปรรูป ลดต้นทุนในการส่งขนส่งขายตรงต่อผู้บริโภค สอง จัดทำฐานศึกษาดูงานในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เปิดเป็นฐานการเรียนรู้ อาทิ ฐานปุ๋ยหมัก ฐานเตาถ่าน น้ำน้ำส้มควันไม้ ฐานไบโอดีเซล ฐานหมูหลุม ฐานบ่อปลาบำบัดน้ำ ฐานโซลาร์เซลล์ เป็นต้น ทำให้การเกษตรทั่วไปรู้จักการพึ่งพาตนเอง โดยสร้างปัจจัยการผลิตขึ้นมาแทนสารเคมี สาม เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมสินค้าผลิตภัณฑ์ที่คนในชุมชนผลิตขึ้นและเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่มีผู้คนเข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก ก็สามารถหาตลาดเพื่อเป็นแหล่งรองรับสินค้าได้มากขึ้น ส่งผลให้ชุมชนมีการสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างมูลค่าของสินค้าให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ